โอเค รีบเอายาไปใส่ให้ผมตอนนี้ อ่ะ ได้มาแล้วผม ที่ผลิตวัคซีน ใส่เข้าไปนะฮะ อะไรวะเนี่ย ให้เราทำอะไร ปรับอุณหภูมิเหรอ mid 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 เดี๋ยวนะ ขอแป๊บนึงนะ High เก้าสิบ เป็นการเฉลี่ยบอกว่าวะ กด high หมดก็ร้อยเลย High high low high low mid high low อ้าวได้เฉย กูม่วนนะเนี่ย <laughs> อ่ะ ใครทำ speedrun ก็จำไว้แล้วกัน mid high low นะฮะ
Synthesizing vaccine.
ได้ละกำลังสังเคราะห์วัคซีน
Synthesis complete.
สังเคราะห์สำเร็จ
Please remove the vaccine canister.
โปรดนำวัคซีนออกมาได้เลยค่ะ โอเค ได้วัคซีนมาอย่างงงๆ mid high low อ่ะ เออ ดีเว้ย มันส่ออะไรวะ โอ้โอ หนวดใครมา บีบคอจิว โอ้โห เฮ้ย ปล่อยกู้ ตัด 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 เฮ้ย สลัดทิ้งเลยฮะ โดนเคลี้ยงไปอีกฝั่ง มาอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย หาทางออกจากที่นี่นะครับ โอเค ไปมุดท่อนี้ไป อ่ะ เปิดไอช่องแอร์นี่ก่อน เหยียดเคต่อยทุบพังเลยว่ะ สุดยอด เอ้า โดนจับอีกแล้ว มันมันดักรอตรงนี้ ยิง ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ อ๋อ คิดออกแล้ว ทำไงดี ยิงใส่ถังระเบิดนี่แหละ เออ ไป จิวลุกขึ้นมา อะไรวะ โอ้โห เดี๋ยวจับขาจิว เดี๋ยว ให้ทำอะไร ดับเบิลยู รัวๆเหรอ อ่ะแล้วมันไม่ไปอ่ะ อ๋อ ต้องกดค้างไว้ อีบ้า <laughs> มึงก็ทำ interface ซะงงเลย ต้องกดค้างไว้นะฮะ กดค้างไว้ กดค้างไว้ สุดทางแล้ว โอเค ระเบิดทิ้ง ไป หนีละ กดลิฟต์ขึ้นไป โอ้โห ระเบิดระเบ้อไปหมด อ่ะ ห้อง save อีกแล้ว แสดงว่าคงจะได้สู้กับมันในไม่ช้านะฮะ โอเค เตรียมอาวุธให้พร้อมเลยแล้วกัน สงสัยน่าจะได้แบ่ง part แล้วมั้งเนี่ย เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดสอง เนี่ย สี่สิบนาทีแล้ว อ่ะ ก่อนอื่นเลยเอา first aid spray heal ก่อน โอเค คอมไบไปก่อน เอาลูกซองมาต้องใช้ละ ต้องใช้เยอะมาก ตรงนี้มีหัวระเบิดกับหัวไฟนะครับ โอเค เก็บของไว้ก่อนแล้วกัน แม็กนัมเก็บไปเลย ไอ้นี่พก เอาอันนั้นมาก่อนดีกว่า จี สิบแปด มาดีกว่า เอ้ยไม่ จี สิบเก้า จี สิบเก้า เอา จี สิบเก้า มา แล้วก็ลูกไฟเก็บไป ลูกซองเอาไปให้หมดเลยแล้วกัน แล้วก็ เลเทอร์ตอนนี้ไม่มีแล้วนะฮะ เอาอันนี้เก็บไปเลย เอานี่มา ฮีลมาอย่างน้อยสามอัน เพราะว่าน่าจะเจอศึกหนักแน่ๆ มีดเก็บไปเลยแล้วกัน ไม่น่าได้ใช้นะฮะ Explosive A อ่ะ คอมไบซะ ได้มาสามอัน ไมราเอามาด้วยนะฮะ ตรงนี้ได้มาอีกหกอัน โอเค ลูกซองเอาไปให้เต็มเลย สักสี่สิบอัน เออ โอเคครับผม ปะ พร้อมรุย ไอ้นี่ติดไว้เบอร์หนึ่งนะฮะ อาจจะต้องใช้อยู่ งั้นผม save อีกรอบนึงแล้วกันนะ โอเค แต่เราจะลุยเลยนะครับ ไม่ตัด part เนาะ ใกล้จบแล้ว
What in God's name is this place?
โอ้พระเจ้าที่นี่มันที่ไหนเนี่ย ไอ้กล่องนี้มีอะไรวะ flame round สามนัด โอเค งั้นไปเลยแล้วกัน จะได้ปราบบอสตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ สถานที่ก็ยิ่งใหญ่ซะเหลือเกิน เหมาะกับการต่อสู้กับบอสตัวสุดท้ายจริงๆ อ่ะ cutscene โอ้โห ยังตามมาได้อีกนะไอเนเมซิสเนี่ย อ่า กระตุกโหลดผี มาแล้ว ทุบบันได ล่วงลงมา โอ้โห มันยังเกาะไว้ได้ รูดลงมา โอ้โห เกาะไว้ เฮ้ย วัคซีน วัคซีนอยู่ข้างบน
Oh,
โอ้ ดู ซิเราเจออะไรเนี่ย
what do we have here?
Nikolai, don't!
นิโคลาย ยา
The city needs that vaccine!
เมืองนี้ต้องการวัคซีน
More than I do.
มากกว่าฉันน่ะเหรอ
Hmm.
หืม ดูหน้ามันกวนตีนมาก
I don't think
ฉันไม่คิดนะว่า
wisdom I've been trying to impart on you is getting through.
ไอความรู้ที่ฉันพยายามมอบให้เธอเนี่ย จะมีประโยชน์สินะ
Now, I know you can't put a price on life.
และตอนนี้ฉันก็รู้ ว่าเธอน่ะเอาเงินซื้อชีวิตไม่ได้
But I'm in this business to get paid.
แต่ว่าฉัน ทำงานเนี่ย เพื่อเงิน
So let's make a deal.
ดังนั้นมาตกลงกันดีกว่า
You go down there,
คุณลงไปข้างล่าง นั่น
battle the Nemesis,
สู้กับเนมิซิส
and I'll record it all and sell the combat data.
แล้วผมก็จะบันทึก ทั้งหมดแล้วก็ขายข้อมูลการต่อสู้
Put on a good show, and
ถ้าแสดงออกมา ดีแล้วบางที ฉันอาจจะไม่ต้องการวัคซีนเลยก็ได้
maybe I don't need the vaccine. Agreed?
ตกลงยัง
Good.
เยี่ยม เตะเลยครับผม โอ้โห กลิ้งลงมา สุดท้ายยังไงก็ต้องสู้กับมันอยู่ดี ไอ้นี่มันเจ้าเล่ห์ฮะ จะให้มันช่วยก็ไม่มีทาง มา ได้เวลาสู้กับมึงแล้วไอ้ Nemesis ร่างสอง โอ้โหคำราม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห กูยังไม่ได้ตั้งตัวเลยเฮ้ย ไอ้นี่เล่นขี้โกงนี่หว่าฮะ ขี้โกงใช่ไหม เอาระเบิดไปแดกซะพวกอืม อีกลูกหนึ่งเออ อืมต่อยผิดบังอาจได้ Nemesis ยิงลูกไฟซะเอาให้เผาไหม้เป็นจุน ยิง มาดิหลบเออควายเอ้ยมา ยิง หลบสิครับ แค่นี้กล้วยๆโอ้สุดแล้วเหรอวะอะไรวะ
Jill, is that you?
จิวนั่นคุณหรือเปล่าคาร์ลอส
You're okay.
อ๋อคุณโอเค
Let me spot for you.
เดี๋ยวผมดูให้ ความคิดดี
Good idea.
คาร์ลอสจะดูให้นะฮะ โอ้โห อ๋อนี่ไงเตาไฟฟ้าใช้ได้โอเคเข้าใจละ เอาไปไหนวะ อ๋อมึงก็จะวิ่งบนเตาไฟฟ้าใช่ไหม ระวังนะมีคนมา โอ้โหซอมบี้เพียบเลย เบอร์สอง ยิงทิ้งซาลงมาเดี๋ยวนี้ เอาละจัดการมันเลย เขาให้เป็นจุนอะงานเนี้ย เก็บมาเพื่อยิงมึงเอ้ยซอมบี้อุ้ย น่ารำคาญจริงๆ เอาต่อยใครวะเนี่ยต่อยซอมบี้เหรอ โอ้โห ขอฉันอยู่ไม่เป็นไรโอเค ยังไหวอยู่ มึงถอยไปอย่ามาเกะกะ เบอร์ไหนวะ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ยิง ลงมา ถ้าดูดีๆก็รู้แล้วว่ามันอยู่ไหน ซอมบี้มาไหมไม่มาเนาะโอเค มันคลั่งเลยเว้ยเดี๋ยว เฮ้ยหลบอืม โอ้โหมี มีจั่วล่างมีจั่วล่าง โอ้โหยิงก่อนเว้ย มันมีจั่วล่าง มาละ มาเพิ่มอีกแล้วไปฝั่งนู้นเบอร์สี่ เรียบร้อย <laughs> อย่าขวางทาง ก็ไม่ได้ตั้งใจชนนะอย่างน้อยก็เอาไปซะ โอ้โห ต่อยซอมบี้ <laughs> เฮ้ยดีมากเพื่อน ทำงานได้ดีมากๆ หลบ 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 หลบโอ้โหผิดจังหวะไปนิดเดียว ขอฉันอยู่ไม่เป็นไรโอเค ยังไหวอยู่ มันมาอีกแล้ว ระวัง มันมาหาเราใช่ไหมโอเค มันหลอกมันหลอก โอ้ย ไหนเจอยังขอฉันอยู่โอเค เกลียดมุมกล้องมากเลยว่ะอะไรวะเนี่ยเออยังโดนอยู่เว้ย ขอ เวแล้วเว้ยแดงแล้วเว้ย โอเค มา ยิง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  อยู่ไหนวะเนี่ย เบอร์ไหนเบอร์ไหน เบอร์สี่ยิงเข้าไป เมียเดียวนี่ง่ายเลย จิ้มเข้าไปเรียบร้อยตายยัง เออเรียบร้อยสักทีครับผม จิว
Here comes a crane.
ผมกำลังปล่อยเครนลงไปใช้มันปีนขึ้นมา
Use it to climb up.
มันยังไม่ตายเหรอวะเนี่ย
Oh no. Come on.
เอานะเอานะ จิวถอยไป โอ้โห เต็มปากเต็มคำไหมล่ะ <laughs> อ่ะขึ้นมาเร็ว มารีบไปจิวเดี๋ยวมันก็ฟื้นมาอีกรอบ มันยังไม่จบหรอกฮะอันนี้ นี่แค่ร่างสองอยู่ ฉันจะละลายเอเวนนี้ให้มันเละเป็นโจ๊ก โอ้โหปล่อยน้ำกรดมาอย่างเต็มที่ เรียบร้อยครับผมเนเมซิส จงละลายไปซะ กับน้ำกรดอันมหาศาล ละลายหายไป หายไปในอากาศ โอเค เดี๋ยวผมเจอคุณข้างบนนะ เปิดประตูมาแล้ว
Nikolai,
นิโคไล
where did you go?
แกไปไหนกันนะ
I have to get that vaccine back.
ฉันต้องไปเอาวัคซีนกลับมาก่อน เปิดประตูมาห้อง save อีกแล้วโอเคงั้นรีบไปเลยแล้วกันฮะดินปืน first aid spray แล้วก็เอกสารนะผมอ่ะมาดูกันเรื่องของอาวุธใหม่นะฮะ ปืนเดียวกันพลังไฟฟ้าแม่เหล็กชนิดใหม่ codename Finger นะฮะ นำวิจัยโดยคอร์เนลกราเนอร์นะฮะผู้ช่วยทหารสหรัฐนะครับความเร็วในการยิง หกพัน เมตรต่อวินาที วัตถุประสงค์ของโปรเจกต์นี้คือช่วยในการยับยั้งอาวุธชีวภาพนะครับในกรณีที่เกิดการระบาดนะฮะโน้ตเพิ่มเติมพลังโจมตีที่รุนแรงขนาดนี้ทำให้เกิดประโยชน์พลอยได้มานั่นคือทำให้สามารถกำจัดเป้าหมายได้โดยสมบูรณ์ไม่เหลือเศษซากไว้เลย อ่ามี feedback ฮะ โห ไอของพันนี้มันเจ๋งจริง ถ้า Tyrant หลุดรอดออกมาได้แล้วก็จัดการมันด้วยปืน Finger ซะ ปัญหาก็เคลียร์แล้ว นี่แหละอาวุธที่เราต้องการ มันจะดีกว่านี้ ถ้ามันสามารถควบคุมผลลัพธ์มันได้ ความคล่องตัวอาจจะเป็นปัญหาบ้าง ก็หวังว่ามันอาจจะได้รับการปรับปรุงใหม่ในเวอร์ชันหน้า มันจะต้องใช้พลังงานหลาย ๆ แหล่ง อาจจะทำให้ลำบากในการไปหาทีละจุด คุณสามารถรวบรวมพลังงานให้มันเหลือที่เดียวได้ไหม โอเค แสดงว่าไอ้นี่พูดถึงปืนที่มีอานุภาคร้ายแรงมาก ๆ นะครับผม ปืน Finger เนาะ แต่เขาบอกว่าการจะทำให้ปืนนี้ใช้งานได้ ต้องไปเปิดพลังงานหลายแหล่งนะฮะ ไอไฮไลท์สีเขียวเนี่ยบอกไว้เลย โอเค ก่อนอื่นเลย จัดแจงสัมภาระก่อน เราจะไปสู้กับบอสตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ Nemesis ร่างสาม เอาอะไรไปดีวะ เออ เหลือ magnum นี่หว่าออกมาเลย ไอ้นี่น่าจะได้ใช้แหละ magnum โอเคปะ let's go ตอนนี้จะชั่วโมงแล้ว ถ้าทางจะได้สอง part เจ็ดจุดหนึ่ง กับ เจ็ดจุดสอง โอเค ถึงประตูแล้ว อ้าว นิโคไล
It's done.
มันจบ แล้ว
Give me the vaccine, you greedy
เอาวัคซีนมาซะ ไอ้ขี้ โลภโอ้
No, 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 no.
ไม่ไม่หรอก
You bring money.
เธอทำเงินให้ฉัน
I like money.
และฉันก็ชอบเงิน
We shall make ours an ongoing arrangement.
เราควรจะช่วย เหลือด้วยกันสิ
Now drop the gun!
วางปืนลงไงแล้ว เอามาแล้วไง Nemesis ครับผม มันยังไม่จบนะครับ <laughs> ล่วงลงมาเลย โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> Nemesis ร่างสามนะฮะ แต่ออกมานี่คืออย่างกับหนอน
Have you, have
นี่เธอ
you ever seen anything so incredible?
เธอเคยเห็นอะไรที่มันสุดยอดหรือเปล่า so incredible
The data on this would be worth millions.
ข้อมูลเหล่านี้ราคาหลักล้านเลยนะเว้ย
But, uh,
แต่ว่า
you know how it is.
เธอก็รู้ดีนี่ว่ามันเป็นยัง ไง
City's about to explode,
เมืองนี้กำลังจะระเบิด แล้ว
and you can't put a price on life.
แล้วเธอก็เอาเงินซื้อชีวิตไม่ได้
<laughs> Good luck!
โชคดีนะจ๊ะ
Nikolai!
นิโคไล
Jill!
จิว
Go after Nikolai!
ตามนิโคไล เลยเขาได้วัคซีนไปแล้ว
He's got the vaccine!
What about you?
แล้วคุณ ล่ะ
We're running out of time.
เราไม่มีเวลาแล้วฉันจัดการเอง
This.
I know you do.
ฉันรู้ว่าเธอทำได้
Look,
ดูนะ
just so you know,
จะบอกให้แกรู้ไว้
this is the last fucking time.
เนี่ย ครั้งสุดท้ายแล้ว Nemesis ร่างสามของผม สุดท้ายแล้วมา เปิดไอ้นี่ก่อนเลย ปืน Finger ที่อ่านในเอกสารเมื่อกี้
Now we're
เอาละ ได้เวลาสมน้ำสมเนื้อกันหน่อย เร็วกันที่เขาพูดถึง ไอ้ปืน Finger นี่มา เล็งเข้าไปที่หัวงามๆยิงเข้าไป เรียบร้อย โอเค ยิงได้ครั้งเดียวนะฮะ มีการ cooldown เกิดขึ้น ไปเปิดพลังงานใหม่อีกรอบ
Damn, it needs power.
ให้ตายสิ ต้องการพลังงาน อ่ะ วางปืนใหม่อีกรอบ โหยกไหวได้ไงวะจิวสุดยอดเลย โอเคปะต้องไปยุบอันนั้นมา ดันนะไป โอ้โหกูบ้าแล้วเชียวมันต้องไม่ง่ายขนาดนี้ คอชั่นโอเค ถ้าทางจะต้องยิงสิวมัน เออโอ เค
Felt that, did you?
เป็นไงล่ะฮะบีบสิวให้หน่อยไหม นี่เลย บริการบีบสิวให้เต็มที่ ไม่ต้องไปงอวุฒิศักดิ์ จัดการโดยหมอจิววาเลนไทน์โอ้ย โดนทีดีแดนเจอร์เลยว่ะอันนึงนะฮิวก่อน มา ยิงเข้าไปสิวแตกโอเค มันล้มแล้ว โอ้โหยิ่งใหญ่มาก <laughs> ไป ไปดันไอ้นี่ก่อน มันมีสองอันครับต้องรีบๆจัดการให้หมด โอเคเสร็จไปอันนึง เหลืออีกสองที่โอเค อันที่สอง อย่าเพิ่งลุกนะเว้ยอย่าเพิ่งลุกนะเว้ย ดันให้เสร็จก่อน โอเค อันสุดท้ายแล้วฮะ มันลุกมาแล้วไม่ทันแล้วอันนู้น
Go ahead! I'm gonna put you right back on your ass!
เอาเลย ฉันจะยิงแกให้เละ สิวโผล่เพิ่มใช่ไหมได้เวลาบีบสิวต่อ ยิงซะ เอ้ยส่วนหมดว่ะ เอาแมกนัมดีกว่าวะ บีบสิวไวดี ไม่ต้องเสียเวลาให้ยุ่งยาก ในสุดท้ายตายซะเรียบร้อยโอ้โหง่ายเลยครับผม อ้าว ดันต่อไป <laughs> ครบพอดี พลังงานกลับคืนมาแล้ว
You think I don't know how to fuck you up?
คิดว่าฉัน ไม่รู้เหรอว่าจะจัดการแกยังไงมานี่ยกปืนเร็วกันมา ดีดเหรียญขึ้นฟ้า เล็งไปที่หัวงามๆ แล้วชาร์จพลังยิงโอ้โหเรียบร้อย อ้าวล้มอย่างนี้เสร็จกุละมา เดินไปหามันเลย เอาปืนยัดปาก <laughs> โอเค
Come on!
ยิงยัดปากเลยฮะ
Next time,
คราวหน้า คราวหลังอะ
take the fucking hit!
อย่ามายุ่งกับฉันอีก แตกไปซะ กระจุยกระจาย โอ้โห จบแบบอลังการงานสร้าง
Good riddance.
กำจัดได้สมบูรณ์แบบ เฮ้ย อวสานเนมิสิต ไปเอาวัคซีนกันได้ตอนนี้ นิโคลายป่านนี้มันหนีไปแล้วมั้งเนี่ย ก็ยังถือว่าง่ายอยู่นะสำหรับ Nemesis ร่างสามนะฮะ สงสัยเล่นแค่ standard มั้ง ระดับสูงกว่านี้น่าจะยากขึ้นนะฮะ น่าจะแบบล้มไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ลุกขึ้นมาอย่างเงี้ย ไปกดได้ทีละอันทีละอันอย่างเงี้ยนะฮะ น่าจะประมาณนี้ ป่ะตอนนี้ไปตามล่าวัคซีนก่อน นิโคลายจะหนีไปแล้ว ต้องรีบไปให้ไว
Can't let Nikolai get away with that vaccine.
ฉันจะปล่อยให้นิโคลายเอาวัคซีนหนีไปไม่ได้
I hope Carlos manages
ฉันหวังว่าคาร์ลอสจะหยุดเขาได้ โอเค save ไปขึ้นไปครับผม ฉากคล้ายๆภาคสองเลยนะใน Nest Lab นะฮะ
Oh, I can still catch him.
ฉันยังคงตามเขาเจอ โอเคมาถึงแล้ว ดาดฟ้าโรงพยาบาล โอเค cutscene อ้าว จิว
Oh no.
เอาไม่นะ คาร์ลอส เป็นไรวะเนี่ย เอาโดนเตะ จะยิงเตะปืน
You're not going to stop.
เธอไม่ได้มาหยุดฉันใช่ไหม
Promised you this, didn't I?
สัญญาไว้แล้วนี่ ไอเนี่ย
No!
ไม่
Do you have any idea what you've just done?
แก รู้ไหมเนี่ยแกทำอะไรลงไป เนี่ย
No, no. Don't care.
ไม่รู้ไม่สน
My client ordered me to reduce Umbrella to dust.
ก็หัวหน้าสั่งฉันน่ะในการทำหลักฐานให้กับอัมเบลล่า สิบนาทีก่อนปล่อย missile อ่า
The missile has launched.
missile ปล่อยแล้วสินะ
And that is my duty.
งั้นฉันต้องไปแล้ว
Goodbye,
ลาก่อนนะ
Miss Valentine.
คุณวาเลนไทน์
Shame you didn't listen to me when you had
เสียดาย เหลือเกินที่เธอไม่ฟังฉัน เอาคาร์ลอสมาช่วยครับผม โอ้ยเตะ มาบิดปืน บิด wrist lock แทงเข่าต่อยใส่คาร์ลอส แทงเข่าเหวี่ยงออกไป เตะเต็มก้านคอครับผม ต่อยอีกทีนึง ตุยท้อง ต่อย uppercut ต่อย ล็อกตัวนิโคไล
Jill!
จิว
Shoot him!
ยิงเขาเลย
I can't!
ไม่
I'll hit you!
มันจะโดนคุณนะสิ ทำเหอะ
You have to!
คุณต้องทำแล้ว
There's no other way.
มันไม่มีทางอื่นเล็งงามๆไปที่หัวมัน เป้งเข้าไปเรียบร้อย
Carlos!
คาร์ลอส
Hey,
เฮ้ย
I told you I couldn't leave you in a Carlos's world.
ผมบอกคุณแล้ว ไงว่าผมจะไม่ทิ้งคุณในโลกที่ไม่มีคาร์ลอสหรอกนะ เพราะว่ามันจะโหดร้ายเกินไป นี่ไอ้นี่คนร้ายยังดิ้นได้อยู่ นี่เล็งไปที่หัวแล้วเนี่ย
What about him?
และเขาอ่ะ
Why'd you do it?
ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
There's a price tag on everything.
ทุกๆอย่างอ่ะมันล้วนมีราคาเสมอ
Even letting the world burn.
แม้กระทั่งปล่อยให้โลกเผชิญความโหดร้าย
Who are you working for?
แกทำงานให้กับใครกันแน่
I'll tell you,
ฉันจะบอกเธอ
if you get me out of here,
ถ้าเธอพาฉันออกจากที่นี่
I'll pay you whatever you want.
ฉันจะ จ่ายเงินให้เธอทุกอย่างที่เธอต้องการ เฮ้ย เรื่องเงินอีกแล้ว
You're a fool.
เธอมันโง่
You're a fool!
เธอมันโง่
If I die,
ถ้าฉันตาย
you'll never find out the truth.
เธอจะ ไม่มีทางรู้ความจริงเลย
I don't mind a little detective.
เรื่องสืบสวนแค่นี้ฉันทำเองได้ ให้เดาว่านิโคลายอ่ะ เบื้องหลังเป็นเวสเกอร์แน่ๆผม อดีตหัวหน้าสมาชิกหน่วย S.T.A.R.S นะฮะ สมน้ำหน้านิโคลาย จงตายไปพร้อมกับระเบิดซะ ขอให้ไม่เป็นจุน
Jill,
จิล
you all right?
คุณโอเคเปล่า
There it is.
มันมาแล้ว อันนี้ครับผม ฉากในตำนาน ระเบิดปรมาณูนะฮะ ทำลายเมืองและคุณซิตี้ โอ้ยิ่งใหญ่มาก โอ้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  เนี่ยแรงระเบิดมันโดนเครื่องบินด้วยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร คาร์ลอสควบคุมได้
It's finally over.
มันจบแล้วนะ
So long, R C.
ลาก่อนนะ และคุณซิตี้
I felt empty and cold as the heat from the blast washed over us.
ฉันรู้สึกว่าง เปล่าและเหน็บหนาว จากความร้อนของการระเบิดที่ล้างพวกเราทุกคน
All this death wasn't caused by a monster making the virus.
การตายทั้งหมดนี้ ไม่ได้เกิด จากไอ้สัตว์ประหลาดที่มันสร้างไวรัสขึ้นมา
It was greed.
มันคือความโลภ
Human greed.
ความโลภของมนุษย์
I decided then and there,
ฉันตัดสินใจหลังจากนั้นการล่ม
the ashes of Raccoon City would be Umbrella's ashes too.
สลายของเมืองและคุณ ซิตี้ มันก็คือการล่มสลายของอัมเบรล่าเหมือนกัน
I would end them,
ฉันจะจบเรื่องนี้
once and for all.
ทั้งนี้และตลอดไป โอเคผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Resident Evil 3 Remake นะฮะ ก็บอกตามตรงนะ เห็นหลายคนค่อนข้างบ่นกันว่าเกมนี้ค่อนข้างสั้นใช่ไหม สำหรับผมคิดว่าก็จริงนะฮะ ว่าค่อนข้างสั้น แต่ต้องมาลองนึกถึง gameplay กับอารมณ์ในเรื่องนิดนึง ผมบอกเลยว่าภาคนี้ยังคงรักษามาตรฐานไว้ได้อย่างดีนะฮะ ก็ถึงแม้ว่าจะมีการตัดฉากอะไรที่มันเคยอยู่ใน original ออกไปอยู่หลายฉากพอสมควรก็จริงนะ แต่ว่า ก็โอเค gameplay กับความสนุกยังทดแทนได้อยู่นะฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพักไปอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมเนาะแล้วผมจะกลับมาเล่น Final Fantasy เจ็ด ให้จบไปเลยนะครับเนาะลุยเกมนี้ยาวๆไปเลย ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ตั้งแต่ part ที่หนึ่งจนถึง part ที่เจ็ดนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใน YouTube กดไลค์ Facebook Fanpage ด้วยนะครับ ACE TV X Official แล้วเจอกันใหม่ในโปรเจกต์เกม Final Fantasy เจ็ด Remake นะครับ วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ โอเค result ผม ตายหนึ่งครั้ง save ไปหกนะฮะ โอ้โห rank สี่ มัน rank สี่เพราะว่าอะไร อ่านเอกสารแล้วมั้ง หรือว่าตายบ่อยวะ ไม่รู้เหมือนกัน